ยามที่ฉันเมื่อมองบนท้องฟ้าเพื่อจะพันสายตาพบดาวดวงหนึ่งสวยงาม ดาวเจ้าเอ๋ยเจ้าช่างงามเหมือนฝันอยากแค่เพียงสักวันได้ดาวดวงหนึ่งครอบครอง ดาวเจ้าเอ๋ยเจ้าอยู่บนท้องฟ้าคงไม่ร่วงลงมาให้ข้า มองดวงดาวที่อยู่บนพื้นน้ำมันก็เป็นแค่เงา เพียงแค่เงาของดาว เพียงแค่เงา ของดาว เพียงแค่เงา เงา ใจข้าเอ่ยต้องการแค่ได้รู้อยากจะลองถามดู ว่าดาวนั้นเป็นเช่นไร งาม
โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ เราให้มาดูนะครับเป็นคันนี้นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็นลำโพง Ground Zero นะครับ เป็นลำโพงตัวนี้เลยนะครับทั้งกลางและแหลมนะครับเป็นลำโพงคุณภาพสูงนะครับจาก ประเทศเยอรมันเลยครับ ลำโพงที่ฟังได้มีความคมชัดมากๆนะครับให้เสียงดนตรีที่มีความครบถ้วนนะครับ เป็นลำโพงที่ได้คว้าแชมป์เอเชียมากที่สุดนะครับอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ เสียงแหลมนะครับเป็นเสียงแหลมจานที่ เรียกว่าฟังดี มากๆเลยครับสำหรับแหลมจานตัวนี้เสียงรายละเอียดเยอะมากๆเลย นะครับเสียงไม่กัดหูเหมือนแหลมจานทั่วไปเสียงใกล้เคียงกับแหลมซอบโดมเลยครับที่มีความ ละเอียดมีความระยิบระยับ นะครับคำร้องดีมากๆเลยสำหรับแหลมจานตัวนี้ เสียงกลางนะครับมีความอบอุ่น นะครับดนตรีคำร้องชิ้นกลองนั้นค่อนข้างมีความ ชัดเจนละมุนหูมากๆเลย นะครับคันนี้เปลี่ยนทั้งคันเลยครับทั้งคู่หน้าคู่หลัง ก็ท่านใดสนใจลำโพง Ground Zero นะครับก็ ก็มาใช้บริการลองมาฟังเสียงกันได้นะครับสวัสดีครับ